คาถาแก้โรคเวรโรคกรรม หลวงปู่ฝั้น อาจาโร ท่องสั้นๆ สามวันเห็นผล ใครป่วยจะหาย ใครที่ติดขัดจะราบรื่น ใครขัดสนเงินทองจะเจอทางออก เจอหนทางหาเงิน ขจัดปัดเป่าเคราะห์ร้าย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิกะ มันตุ ภูตานิ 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 ปฏิกะ มันตุ ภูตานิ